สายเย็นสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Slendytubbies เย้วันนี้เรามีผู้ร่วมรายการกับเราด้วยครับ สวัสดีครับ คุณเป็นใครครับ
สวัสดีครับผมหล่อไหมครับ
หล่อมากหน้ามันเหมือนกูเลย <laughs> เรามาเริ่มดีกว่าคลิปนี้เป็นคลิปวันเด็กนะครับ เราจะไม่พูดคำหยาบกันนะครับ ถ้าเราทำได้นะครับดังนั้นเรามาเริ่มเกมกันเลย ว้าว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 ตามมาตามมาอยู่ไหนละ อยู่นี่อยู่นี่ตามมาตามมา
เต้นเบรกแดนซ์น่ะ
ต้นไม้ล้มใส่กระโดดข้ามเลยชุบ โอ้โหมึงเดินหากูน่ากลัวมากเลยมึงลอยใส่ <laughs> ไม่ได้เดิน โคตรน่ากลัวเลย หันหลังไปดูเพื่อนเราตลอด
เฮ้ยกูปิดเสียงเล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยลองกูด้วย
เฮ้ยกูรออยู่กูรออยู่มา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 
ไม่เปิดไฟกับปิดไฟไม่ได้ต่างกันเลย
มันมืดก็จริงนะแต่มันกูว่ามันสว่าง <laughs> เฮ้ยกูวิ่งเร็วกว่ามึงว่ะสงสัย
มีงี้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
กดชิปเหรอ
ไม่กูไม่ได้กดอะไรเลยนี่กูเดินธรรมดาเนี่ย เจอทางแยกกว่าเพื่อนขวาซ้ายซ้ายดี
อ้าวเพราะเขาเดินเดิน
ซ้าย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  ซ้ายดีกว่าเรา
มามุดต้นไม้กันเหรอ
นี่กูอยู่นี่มึงติดงาไม้ มึงจะไปติดทำไม
เล่นซ่อนแอบ
เอ้าอดเลยโอ้คนสร้างเกมอุตส่าห์ต้นไม้ล้มทับกูหันไปหามึงมัน ล้มเสร็จแล้ว
เฮ้ยโดดไปข้ามทำยังไงดีวะ
เฮ้ยมึงก็โดดไอ้ง่าไม้ดิมึงอย่าไปโดดตะโคนดิมันก็ติดเลยดิ
โดดไม่ข้ามทำยังไงดีวะ
นี่ทางนี้ทางนี้ เออง่าไม้น้อยๆ
อ๋อ
รู้สึกว่าเท่าที่เรามาลองเล่นนะพวกผมลองเล่นไปรอบหนึ่งแล้วแต่พอดีมันเพื่อนผมหลุดผมเลยต้องลองใหม่ ถ้าเราเก็บคัตตาร์ด2อันนี้รู้สึกมันจะมาเลยนะไอ้ทับบี้สีม่วงนี่
มันน่าจะมีเอาไฟฉายฟาดหัวมันได้แล้วลุมตีมัน
เฮ้ยไม่ใช่วอซีนะเอาไฟฉายฟาดซอมบี้ เกมหาอะไรก็ไม่รู้สุดยอดแห่งความสุดยอดจริงๆจะไม่กล่าวถึงนะครับเราจะไม่กล่าวถึง ไปหาเพื่อนครับเพื่อนโอ้เฮ้ยอยู่ดีมึงก็ speed มาหากูเร็วไปเปล่า มึงกด shift ไป
เออกดชิป
ก็ยังว่าโอ้โหมึงพุ่งเข้าหากูเอาซะกูกลัวเลย ตามหลักมันแต่งสีได้นะเว้ยตัวเราอะ
จริงดิ
แต่เราแต่งไปเราน่ากลัวกับไอ้อ้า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 
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าอ้า มึงเจอสีอะไรกูเจอสีเหลือง
สีเหลืองกันล่ะเราเจอด้วยกันแต่ละเพื่อน
เฮ้ยระวังนะเว้ยอันที่สองดิกูว่าเราโดนแน่ว่ะ โอ้โหสองตัวสองตัว
ไหน เชี่ยไปแล้วมาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวเฮียมาสองตัวเลยตามมาตามมาอ้าอ้าอ้า มันอยู่ไหนวะ โอ้มันยังตามอยู่มันยังตามอยู่
จริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ยเดินตามทางเดินตามทางอย่าเดินเข้าป่านะเฮ้ยหลงนะเฮ้ย
ทำไมไม่ อ๋อคลิกขวาปิดไฟได้ไม่ต้องกด F
เฮ้ยมันยังตามอยู่มึงเดินเรื่อยๆเลยมึงเดินเรื่อยๆเลย เฮ้ยแต่กูเห็นสองตัวนะเฮ้ยมึง
เฮ้ยเห็นสองตัวเหมือนกัน
อะไรวะตอนมาเล่นตอนที่เรามาเล่นข้างตะกี้นี่มันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ
หรือว่าเล่น co-op แล้วตัวมันจะเพิ่มวะ
ไม่รู้
มันมาเพิ่มอะไรแค่นี้วะแล้วมันตามตลอดไม่เหมือน Slender Man ตามไม่หายนะเว้ย
เหมือนไฟฉายแกมันฉายแรงกว่าหรือเปล่าไม่งงเลย นี่ไหน
กูโดนไอ้ กูโดนฟูหลอก
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่เอากูติดแง่ไม้กูยังว่าเดินไม่ได้ เฮ้ยกูไม่เห็นมันตามแล้วนะ
นั่นสิ
หันไปดิ
เอ้ย แม่งหลอนทุกจังหวะของชีวิตเลยสัตว์
เราหลงเปล่าวะ ทำไมคาตาดเอ๊ะคาตาดหาไม่เจอวะ
อืม
เดี๋ยวเราเดินลองเดินไปเรื่อยๆกันมันไม่ตามแล้วอ่ะ มองเนี่ยมองดูจนทั่วเนี่ยไม่ตาม
ตกใจกรี๊ดอีกแล้ว
เฮ้ยมีท่อประปาด้วยว่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
เฮ้ยควันอะไรวะเฮ้ยตามควัน เฮ้ยเจอคาตาดว่ะ ได้สามมันเลยเว้ยอุ้ยท่ออะไรก็ไม่รู้ใครมาทำกับข้าววะ กูเห็นอย่าหันหลังเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเถอะมาหามึงกันเลย
เฮ้ย มันเดินมาเรื่อยๆเลยเว้ย
เฮ้ยมึงอย่า speed สิเฮ้ยมึงจะวิ่งไม่ทัน
ปิดถอยหลังได้เหรอ
speed ถอยหลังไม่ได้ปะ มันยังตามไหมวะไม่ตามแล้วมั้ง โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเกมหาอะไรวะ แล้วเราจะเดินไปถึงสุดขอบจักรวาลเลยหรือไงวะเนี่ยขวาซ้ายซ้ายดีขวาซ้ายวะ
ไม่รู้อ่ะขวาไปปะ
ขวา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  โอ้ยเหี้ยยังตามอีกเลย
ไหนวะ ไป
เฮ้ยมันตามกูอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
นี่มันตามมาใกล้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมึง speed เลย speed เข้ามาหากูเลย
speed แล้ว speed แล้ว
ไป ว่าตะกี้หลุดคำหยาบขอโทษด้วยตกใจจริง รู้สึกขวาร้ายรู้สึกจะไม่ดีเลยนะ
หาย
โอเคมันเงียบมากเลยอ่ะ มันตามอยู่เปล่าวะ
ตกใจ
เอ๊ะทำไมเรายิ่งเดินตามหลังมันต้องเจอแม่น้ำอะไรแล้วนะ
เขาว่าเราเดินอ้อมเป็นวงกลมหรือเปล่าเนี่ย
เออว่ะลองเดินตรงอย่างเดียวสิ แง่ไม้ที่ไหนเราก็จะไม่สนใจเฮ้ยเจอบ้านเทเลทับบี้ว่ะ นี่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 
ไหนวะ
นี่มีไอ้
ทำไมมันตาดีจังเลยวะ
มีหัวสีเขียวตายแล้วเนี่ย <laughs> หัวขาดเลยเนี่ย
เออวะ
เฮ้ยเข้าแล้วรีบออกนะเฮ้ย
อัดเหรอ
เออไอ้ติดกูติด เฮ้ยกูออกมาแล้วมึงอยู่ไหน
ติดแล้ววะ นี่
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ขึ้นได้ดิกูขึ้นอยู่เนี่ย
ได้เหรอโอ้ได้เลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะคน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตกใจตกใจตกใจ
กูไม่น่าชวนขึ้นเลย
มึงมีเสียงกรี๊ดไหมอ่ะ
ไม่หรอกตะกี้กูกรีดอัด
ทำไมมึงอะมีเสียงกรี๊ดเมื่อกี้อะ
โอ้โหกูเต็มเต็มเลย
กูก็ตกใจเสียงกรี๊ดนี่แหละ
อ่ะอ่ะตัวเหี้ยอะไร
ไหน
ไม่
เฮ้ย
เอ้ยทำไมเก็บได้4 อันแล้วยังไม่ทันเก็บอะไรเลย
โอ้ตกใจสัตว์
มันไม่ตามแล้วว่ะ ลองวิ่งสุดขอบจักรวาลสิ
เดี๋ยว ไม่ตกใจเสียงกรี๊ดวันนี้แหละ
ตะกี้มันมาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียกูหันไปทีเดียวโอ้โหเต็มเต็มเลย
หลังกูเลย เมื่อเกมนี้มีคนตายไหมเนี่ย
ถ้าโดนจับได้ก็คงตายว่ะ
อ๋อ
แต่เราวิ่งหนีไง มันเดินนะมันเดินเราขนาดเราเดินเราก็เร็วกว่ามันนะ มันไม่ตามแล้วเอ๊ะ ขึ้นภูเขาดีกว่า
ไม่มึงอยากให้มันตามมันลุ้นระทึกสัตว์
คงเก็บค่าตาดล่ะมันคงจะตามหรือไม่งั้นก็จนเวลาแบบถึงที่สุดแล้วมันคงตามอ่ะ ได้สุดขอบจักรวาลแล้วฮะ
จริงเหรอ
ไม่รู้สิมันต้องมีแม่ทะเลทรายไม่ใช่เอ๊ะทะเลทรายไม่ใช่ทะเลสาบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้สึกเหมือนไฟฉายมองไม่ค่อยเห็นเฮ้ย
อ่ะอ่ะอะไรอะไรอะไร
วะ
มึงเห็นยังกู
เกลียดหน้าทิงกี้มิงกี้จริงๆเว้ย
มึงเห็นยังกูไหม
เห็น
สงสัยแม่งเป็นชาวล็อกว่ะวากใส่กูตลอดเลย
หมดแล้วพร้อมกัน
ชาวล็อกชาวล็อก โอ้โห
นี่เราเดินอ้อมขอบอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็หาเราเดินอ้อมขอบอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้ย
ไอ้กูก็เจอกูชินแล้วไอ้แบบนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เฮ้เราเดินอ้อมขอบจักรวาลไปหรือเปล่า
เอาอาร์ตไปไหนนะโอ้ทิ้งกู
มาเลยมาเลย เฮ้ยแม่งเจอคัตตาดว่ะ
สรุปแกเจอหรือแม่แกเจอวะ
เฮ้ยแม่กูเจอว่ะโอ้ยแม่กูเก่งนะเนี่ย
ทำไมของเขามันยังขึ้นสี่อยู่เลยวะ
ของกูขึ้น5แล้วนะ เฮ้ยเดินวนไปวนมาทำไมมันเจอวะ
ผมไม่รู้
ฉีกออกซ้ายบ้างฉีกออกซ้ายบ้าง โอ้ตับ โอ้เต็มเต็ม
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซอยเลย
ไปแล้วไปแล้วโว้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 มันตามเร็วมากไอ้ผมอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งมาหรือเปล่าเนี่ย มันวิ่งมันวิ่งให้คราวนี้มันวิ่งแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงดิ โอ้โห
เออมันวิ่งแล้ว
วาก
เฮ้
วาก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 ไปหันหลังแล้วไม่วาก
ย
เฮ้ยมันยังตามอยู่มันยังตามอยู่ พุ่งเหลาแล้วกดชิปอย่างเดียวตอนนี้
มึงอย่ามาเดินกูเล่นเกมนี้อีกนะเว้ย
ไม่เล่นแล้วเว้ยทีเดียวเทปเดียวถ้าไม่ผ่านอีกคนดูไม่ต้องดูแล้ว
โอ้ยสัตว์สยองขวัญ
เฮ้ยจ้ะ
ต้นไม้ล้มแสดงว่าเรามาแล้วนี่ทางนี้
ไม่นะไอตรงคัตตาที่ กูเก็บอันที่5นะ ลองดูทางนี้ก็ได้เฮ้ยมันก็อ้อมนี่หว่า
เฮ้ยเก็บวนกลับไปทางเดิมระวังเจอมันนะเว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ใครหัวขาดใครหัวขาด
มึงอยู่ไหนอ่ะกูหาไม่เจอ
เฮ้ยกูอยู่นี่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 ติดแย่ไหมติดแย่ไหม
แล้ว กระตัดตัดกระตัด
ไอ้คัตตาที่6แล้วมั่วชิบเป๋งเลยได้ไงวะ โอ้โหไอ้ไม่รู้จะด่าไปยังไงเลย ตามดิ
ตามมาเหรอ
ยังตามอยู่ยังตามอยู่ โอ้ในที่สุดเราก็ถึงทะเลสาบแล้วว่ะ เย้เล่นน้ำเล่นน้ำเฮ้ยคัตตาดคัตตาด เฮ้ย
ไหนไหนโอ๊ตนั่นไง
ไอ้สีเหลือง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเด้งขึ้นมาทำไมวะ
อาร์ตมันอยู่ไหน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหน ตะกี้มึงวิ่งหนีไปไหน
ไม่รู้ทิกกี้วิกกี้วิ่งตามกูอยู่เลยกูไม่รู้ทำไงดี
มันก็ตามกูเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเฮ้ยอย่าตามกูอย่าหัน
อาร์ตมันอยู่ไหนมาเจอกันที่ทะเลสาบแล้วเว้ย
มึงเอามาส่งทำไม เฮ้ยตามกูมาตามกูอยู่นี่กูอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาขอบจักรวาลแล้ว เฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ตรงน้ำอะไรไม่มีน้ำที่ไหนน้ำไม่มี
นี่ตามมาตามมาเดี๋ยวพาลงน้ำ
เฮ้ยจะกลับไปเจอมันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยกูติดไงมันสุดขอบจักรวาล กูเจอ กูโดนจับ เหี้ยตาย กูก็ตายแล้วไอ้สัตว์
กูตายแล้ว
โอ้ยคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปสำหรับคลิปวันเด็ก เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนแหมพบกันต่อไปครั้งหน้านะครับสายยันสวัสดิ์ครับเกมนี้กูไม่เล่นอีกแล้ว